ฮิปโป ฮิปโปฮิปโป เฮ้ย ตอนนี้ผมก็เดินอยู่ที่สวนสัตว์ ใจกลางย่างกุ้งนะครับ ร่มรื่น เดี๋ยวครับ เราแพนกลับมาดูที่ฮิปโปครับมีปฏิกิริยา ตอบโต้ อ้าวฮิปโปจมน้ำตายแล้ว มันจมน้ำตายแล้วท่านผู้ชม ขอแสดงความไว้อาลัย แล้วมันจะหายใจยังไงอ่ะดูนะ ตกลงมันเป็นปลาหรือมันเป็นตัวอะไร อยู่ตัวเดียวด้วย เขายังไม่ฟื้นฮะ เขาคงคิดว่าเขาเป็นปลาครับปล่อยเขาดำน้ำไป <laughs> ลูล่าลูล่า นี่ นอนกลางวันกัน ไป ดูนาฬิกาเที่ยงแล้วมั้งนอนอยู่ได้เว้ย มีหลายตัวครับ มีหลายตัวครับ แต่โทษทีฮะ นอนเงิน ตื่นได้แล้ว Wake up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  please นอนต่อ เจ้าจอร์จ เสียงของข้าพเจ้าทำอะไรพวกท่านไม่ได้เลย Wake up Wake up Wake up อันนี้เขาบอกว่ามีช่วง ชีวิตอยู่ประมาณ15 ปีนะครับ ชอบอยู่เป็นกลุ่ม ดีเนาะมีเพื่อน กว้าง เอลเดีย สวนสัตว์ที่นี่เขาทำดีนะผมว่า มีโชว์บั้นท้ายด้วย ระบำบั้นท้ายอ๋อไม่ใช่ครับมันกินข้าวอยู่ ก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับคนดู ตัวนี้เขาสวยนะ ตัวนู้นเขาสวย เยี่ยม หนุ่มสโลงมานู่นไปแล้วนะครับ เอาละเรามาเจอแล้วครับ เจ้าของคำว่าอุ้งตีนหมี ร้อนนะดูท่าจะร้อนผมยังร้อนเลย ตอนนี้ อากาศครึ้มๆเมื่อเช้าฝนตกนะ คุณหมีก็อยู่กับคุณดองกี้ครับเมื่อกี้ ถ้าทำจะหิวเดินไปเดินมา กระวนกระวายใจ แล้วก็ยืนขึ้น อ้าว ยกมือขวาหน่อย ให้พี่หนุ่ย <laughs> โอ้ย ดูเล็บท่านสิครับ ปอบชัดๆ ปอบชัดๆ เฮ้ย สงสัย คราวหน้าผมต้องซื้อที่ตัดเล็บมาฝากพวกพี่ๆเขาละ ดูสิ ยาวมากเลย ไม่ได้นะครับ เราจะค่อยๆแอบถ่าย เพราะพี่เขา หลับคอตกอยู่เลยครับ เดี๋ยว เราจะปลุกพี่เขายังไงดี ตื่น เดินได้แล้วไปกลับ ใครปลุกวะ โอ้ชิบหาย นอนต่อ ไม่รู้เหมือนกันนกอะไรครับ มันขี้เศร้ามากเลยตัวนี้ ไม่มีป้ายบอก อ้าว โดนอีกาแซวแล้วมึงเอ้ย อีแหลงเปล่าจากที่กินเบียร์ช้างมาแล้วนะครับ เราก็มาดูช้าง กำลังเล่นกันอยู่เลย ใกล้ๆกรงช้างก็จะมีม้าลายนะ อุ้ยตูด นี่ครับตัวม้าลาย ลูกวัวตัวนี้มาอยู่ใน เอ๊ะ อันนี้มันอะไรเนี่ย มันเกี่ยวข้องอะไรกันครับสปีชีส์นั้นกับสปีชีส์นี้ <laughs> แล้วก็สปีชีส์ อีกวาง สามสปีชีส์นี้ ทางสวนสัตว์พม่าเขามาจับรวมกัน หรือว่าเขากำลังจะผสมพันธุ์สัตว์ชนิดใหม่ ตัวเป็นวัว หัวเป็นกวาง แล้วก็สีเป็นแมว โอ้มีสิทธินะผมว่า สนุกสนานฮะ <laughs> บ๊ายบายแมว